ก็สวัสดีทุกๆคนนะครับ ผมพบกับช่อง Med-Sci นะครับก็ขออภัยอย่างยิ่งที่ทำให้รอนานนะครับ วันนี้เราจะมา spoil นะครับ ปริ้นออฟเทนนิสภาค World Cup ตอนที่ 79 หรือจะตรงกับมังงะในตอนที่ 250 เป็นต้นไป การแข่งขันระหว่างเอจิเซนเรียวมะปะทะกับปรินซ์จะมีความดุเดือดเข้มข้นอย่างไร เดี๋ยวเรามาดูกันเลย ความเดิมจากตอนที่แล้ว การแข่งขันระหว่างเอจิเซนเรียวมะปะทะกับเจ้าปรินซ์ได้เริ่มขึ้น เริ่มเกมมาเรียวมะเป็นฝ่ายเสิร์ฟแต่ก็ไม่สามารถชิงความได้เปรียบจากเกมเสิร์ฟของตนเองได้เลย โดยเจ้าปรินซ์สามารถ return ace ได้หมด แม้จะเป็นลูกเสิร์ฟของเจ้าปรินซ์ก็เสิร์ฟ ace ทั้งหมดเลยทำให้ผลการแข่งขันทีมฝรั่งเศสออกนำไปอย่างขาดลอย 5-0 เกมด้วยกัน เรียวมะเลยเปลี่ยนจับแร็กเก็ตมาที่ข้างขวา แล้วใช้ twist serve โจมตีใส่ปรินซ์แต่ก็ยังไม่สามารถทำอะไรได้ แถมยังใช้ท่าไร้ตัวตนประตูด่านที่ 2 ผลการฝึกตนทั้งร้อยเข้าไปด้วยอีก แต่ก็ไม่มีผลต่อเจ้าปรินซ์สามารถตีโต้กลับไปได้หมดอยู่ดี เรียวมะโดนไล่ต้อนจนมุม จากนั้นทั้งสองนั้นก็ได้เข้ามานั่งพักข้างสนาม โค้ชมิฟุเนะได้บอกเรียวมะว่า เฮ้ย เมื่อไหร่แกจะหลุดจากวงโคจรนี้สักทีล่ะ เรียวมะเลยตอบกลับไปว่า ผมไม่มีเวลาว่างมาคุยกับคุณหรอกครับ การแข่งขันมันเพิ่งจะเริ่มต้นเอง โค้ชมิฟุเนะเลยตอบกลับไปว่า เออ ก็ดี จะได้ถนอมร่างกายพลังงานไว้สินะ ฟังให้ดีนะ แล้วโค้ชมิฟุเนะก็ได้เข้ามากระซิบข้างหูเรียวมะเบาๆ แล้วกลับเข้าสู่การแข่งขันอีกครั้ง ปรินซ์ได้โยนลูกแล้วก็เสิร์ฟลูกออกไป อาโดเบะเห็นเรียวมะแบบนั้น เลยพูดว่า โอ้ ดูนั่นสิ ท่าทางของหมอนั่นจะรู้สึกสนุกพร้อมกับต่อสู้อย่างเต็มที่แล้วสินะ เรียวมะก็ได้วิ่งเข้าไปรับลูก แล้วก็ตีโต้ลูกเสิร์ฟจากเจ้าปรินซ์ได้แล้ว เรียวมะเลยบอกกับปรินซ์ว่า บิงโก ในที่สุดเราก็ทำได้แล้วสินะ คิริฮาระถึงกับพูดว่า ว้าว ใช้แขนข้างขวา ตีโต้ลูกเสิร์ฟจากเด็กมอต้นฝรั่งคนนั้นได้แล้ว เจ้าปรินซ์เลยคิดอยู่ในใจว่า ฉันรู้นะ ว่านายสามารถคาดเดาทิศทางของลูกในแต่ละครั้งได้แล้วสินะ แต่เสียใจด้วยนะ ลูกที่เราตีโต้กันอยู่น่ะ ลูกนั้นจะตกอยู่ตรงระหว่างขาของนายต่างหากล่ะแฮตบอย แล้วเจ้าเรมะได้โจสเต็ปเทพ ตีโต้ลูกกลับไป เล่นเอาทุกๆคนอึ้งไปเลย พวกโคเรโอถึงก็พูดว่า โอ้ เจ้าเอดิเซนในที่สุดก็ทำได้แล้วสินะ ทางฝั่งทีมฝรั่งเศสโจนาธานได้พูดว่า เฮ้ย เพิ่งเคยเห็นเป็นครั้งแรกเลยนะเนี่ย ที่ปรินซ์ตีพลาด ace น่ะกลับมาที่การแข่งขัน เจ้าปรินซ์ได้เคลื่อนตัวเองมายืนอยู่ตรงเส้นกลางคอร์ตเพื่อหวังจะตอบโต้ลูกจากเรียวมะให้ง่ายขึ้นปรินซ์เลยบอกเรียวมะว่าแฮตบอยดูเหมือนว่านายน่ะจะพยายามไม่ฉันตี ace ได้สินะ เลยจงใจโจมตีลูกตกมาที่ระหว่างขา เพื่อให้ฉันควบคุมลูกได้ไม่ถนัดสินะ แต่นายก็ทำได้แค่ป้องกันไปพลางๆก็แค่เท่านั้นเองเหรอนะ อิโนอิเห็นแบบนั้นถึงกับพูดว่าเป็นแบบนี้แย่แน่ เจ้าเอดิเซนมัวแต่ตั้งรับ รอตีลูกโต้กลับอย่างเดียวเลย อย่างนี้เลยเข้ามาพูดเสริมไปอีกว่า ดูจากการเคลื่อนไหว movement แล้วอีกไม่นาน คงโดนตี ace แน่ แล้วผู้ชมในสนามถึงกับทึ่ง เมื่อเห็นเลียวมะวิ่งไปวิ่งมา รับลูกจากเจ้าปรินซ์ตีโต้กลับไปแบบไม่หยุดหย่อน ดูผิวเผินเรี่ยวแรง เริ่มหมดแรงไปทุกที ทางปรินซ์ถึงกับคิดอยู่ในใจว่า นี่นายกำลังคิดอะไรอยู่กันแน่นะ คินทาโร่เลยตะโกนบอกว่า ไม่มีใครต้านทานความดื้อดึงของเจ้าโคชิมาเอะได้หรอกน่าระวังตัวให้ดีเถอะ แล้วจู่ๆลูกได้พุ่งไปที่ทางเจ้าปรินซ์อย่างรวดเร็ว ปรินซ์ถึงกับพูดว่าอะไรกันทำไมฉันต้องตกเป็นฝ่ายโดนไล่ต้อนด้วยล่ะ หรือว่า speed การรับลูกของเจ้านั่น มันเร็วขึ้นอย่างนั้นหรอเนี่ย แล้วเลียวมะก็ได้ speed ตัวเองมารับลูกจากเจ้าปรินซ์อย่างรวดเร็ว เลียวมะได้นึกถึงคำพูดของโค้ชมิฟุเนะที่มากระซิบเบาๆว่า ฟังนะ แกน่ะ มีสิ่งที่เรียนรู้มาจากเบียโรอินมาแล้วสินะ งั้นก็งัดออกมาใช้ซะสิแล้วเรียวมะก็ได้รวบรวมออร่าแสงไว้ที่ฝ่ามือ แล้วก็บรรจุหวดลูกโต้กลับไป รับไปซะ Glowing Shot คินทาโร่ถึงกับตะโกนออกมาว่า เอาเลยโคชิมาเอะตี Glowing Shot ออกมาด้วยแล้วล่ะนะ บิโอโดอินเห็นแบบนั้นเลยคิดอยู่ในใจว่า นั่นมันต่างจากท่า Destruction ของฉันเลยนี่นา Glowing Shot นั่น มีความรุนแรงมากกว่า ดูจากออร่าแล้ว เหมือนกำลังจะระเบิดออกมาเลยล่ะนะ เจ้าปิ้นเลยเข้ามารับลูกแล้วบอกว่า ไม่ว่าจะเป็นลูกแบบไหน เดี๋ยวฉันจะตีลูก return ace กลับไปให้หมดเอง แล้วปิ้นก็ได้หวดลูกกำลังจะตีโต้กลับ ถึงกับพูดว่าอะไรกัน ลูกช็อตนี่มันหนักมาก แล้วลูกก็ได้พุ่งจนแร็กเก็ตของเจ้าปรินซ์ถึงกับเอ็นขาดเลยทีเดียว กลายเป็น 40-15 ลูกได้พุ่งทะลุไปติดกำแพงเลยทีเดียว อีริเอะเห็นแบบนั้นเลยพูดว่า ดูเหมือนว่าท่านี้จะช่วย save ผู้ชมได้ดีเลยสินะ มันแตกต่างจาก Destruction จากบอสมากเลยนะ โอนี้ก็ได้พูดเสริมไปอีกว่าท่า Glowing Shot นี้ดัดแปลงมาจากท่าของเบียร์อิน หวังว่าท่านี้จะนำพวกเราไปสู่อนาคตให้ได้หรอนะ คิริฮาระถึงกับออกการดีใจสุดเลยพูดว่า โอ้ เยี่ยมมากเอจิเซนเอาเลย comeback ให้ได้นะ สระดะเลยพูดกับยูกิมุระว่า นายเห็นลูกช็อตนั้นแล้วใช่ไหมล่ะ ยูกิมุระ ยูกิมุระเลยตอบสระดะกลับไปว่า ใช่ ความรุนแรงนั่นไม่แพร่กระจายไปไหน มันคงอยู่ในลูกทั้งหมดเลยสินะ คามูเห็นเจ้าปรินซ์เลยพูดขึ้นว่า ปรินซ์ใบหน้าของนายน่ะ มันฟ้องเลยนะว่า นายกำลังสนุกกับมันอยู่สินะ กลับมาที่การแข่งขัน ปรินซ์ได้โยนลูกแล้วก็เซิร์ฟลูกออกไป คราวนี้ลูกเลยพุ่งไปอย่างรวดเร็ว เรียวมะแทบไม่ทันขยับตัว กลายเป็นเซตที่ 1 ทีมฝรั่งเศสเอาชนะไปได้ 6-0 เกมด้วยกัน ทางกองเชียร์ในสนามโห่ร้องเชียร์ปรินซ์อย่างหนักหน่วงตะโกนว่าปรินซ์ปรินซ์ยังไงก็เถอะปรินซ์ก็ยังควบคุมกระแสของเกมได้อยู่นั่นแหละ แล้วตัวแทนทีมอเมริกาก็ได้ปรากฏตัวออกมา ชมเกมในสนามคิโคได้พูดขึ้นว่า อะไรกันเนี่ย เซตแรกของเรียวมะทำไมถึงเป็นแบบนี้ได้ล่ะ ราฟเลยอธิบายให้ฟังว่า ฝ่ายตรงข้ามคู่แข่งของเรียวมะคือปรินซ์โนโดวิชชาดา เป็นผู้เล่นความหวังอนาคตไกลของทีมฝรั่งเศส เขาเกิดในตระกูลราชวงศ์ชั้นสูง เลยทำให้เขาได้ทักษะการเล่นเทนนิสบนหลังม้าตั้งแต่เด็กๆเลยล่ะนะฮอปกินก็ได้พูดถึงปรินซ์อีกว่า ความแข็งแกร่งของเขามีการควบคุม balance จากทักษะการเล่นเทนนิสบนม้าทำให้เกิดสไตล์ return ace หรือทุกๆช็อตของเขาก็คือการตี ace ทั้งหมด ทีมอเมริกาก็กำลังจับตาเขาดูว่าฝีมือของเขาจะก้าวไปไกลขนาดไหน เมื่อโดโดได้ยินแบบนั้นถึงกับอุทานว่า โอ้ว้าว เล่นเทนนิสในตอนที่กำลังขี่ม้าเนี่ยนะ สุดยอด น่าประหลาดใจเป็นบ้าเลย คิโคเลยพูดแทรกขึ้นมาว่า โอ้เรียวมะ ต้องมาเจอคู่แข่งสุดหินเลยนะเนี่ย ราฟเลยบอกว่า แต่ยังไงก็เถอะ ดูใบหน้าของเรียวมะดูสิ เหมือนกับว่าเขาจะแสดงพลังที่ไร้ขีดจำกัดออกมาให้ดูเลยล่ะนะ แล้วเข้าสู่เกมเสิร์ฟของเรียวมะ เรียวมะได้เปลี่ยนการจับแร็กเก็ตมาที่ข้างขวา แล้วก็ได้ใช้ twist serve โจมตีใส่เจ้าปรินซ์ลูกนั้นได้หมุนเด้งไปที่มุมคอร์ตพอดีพอดีปรินซ์เลยวิ่งเข้ามาตีโต้ลูกกลับไป อินุอิเห็นแบบนั้นเลยพูดว่ามันเป็นการเสิร์ฟที่ดีมาก เล็งตกมุมคอร์ตพอดี แล้วก็เด้งทำมุมยากที่ปิ้นจะตี return กลับมาได้ ร้ายกาจจริงเลยนะ แล้วเรียวมาก็ได้ใส่ออร่าแสงเข้าไปในลูก แล้วก็หวดไปอย่างแรง ลูกนั้นได้พุ่งทะลุตู้มแร็กเก็ตปิ้นจนขาดกระจุย กลายเป็น 15-0 ปิ้นถึงกับพูดว่า เฮ้ยแร็กเก็ตของฉันขาดอีกแล้วสินะ นี่คามู การแข่งทัวร์นาเมนต์รอบนี้ เขามีการจำกัดจำนวนแร็กเก็ตที่ใช้ไหม คามูเลยตอบปรินซ์กลับไปว่า ไม่นี่ เขาไม่ได้กำหนดไว้นะ ปรินซ์เลยบอกคามูว่า งั้นช่วยเอาแร็กเก็ตของพวกเราทั้งหมดที่มีอยู่มาให้ฉันหน่อยสิ แล้วปรินซ์จะหาวิธีการต้านทานความรุนแรงจากท่า Glowing Shot ของเรียวมะได้หรือไม่ ติดตามได้ในตอนหน้านะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ spoil ปรินซ์ออฟเทนนิสภาค World Cup ตอนที่ 79 หรือจะตรงกับมังงะในตอนที่ 250 เป็นต้นไปนะครับ ก็ขออภัยนะครับที่แอดทำรูปช้าไปหน่อยนะครับ ก็เลยทำให้คลิปเลยเลื่อนเวลาไปพอสมควรนะครับผม และทีนี้คลิปต่อไปนะครับที่แอดจะลงก็คือจะเป็น spoil มังงะล่าสุดนะครับผมตอนนี้แอดก็กำลังไล่เลียงนะว่าเหตุการณ์ปัจจุบันเป็นไงต่อไปนะครับในมังงะล่าสุดนะครับผมเดี๋ยวแอดก็จะลงในคลิปต่อไปนะครับในตอนที่ 362 ถึง 364 นะครับก็เป็นศึกการแข่งขันจัดอันดับภายในครั้งสุดท้ายนะครับเดี๋ยวก็ต้องติดตามกันต่อไปในคลิปถัดไปเลยนะครับ แล้วถ้าต้องการให้แอดทำข้อมูลเกี่ยวกับอะไรหรือจะสอบถามพูดคุยกันได้นะครับ ก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็มีฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจครับแอดหน่อยนะครับผมแล้วก็จะมีเพจด้วยนะครับ ฝากคนที่ยังไม่ได้กดเนาะเข้าไปกดไลค์เพจ Med-Sci มังงะแอนด์ช็อปนะครับก็จะลงคลิปแล้วก็สาระข้อมูลนะครับ ก็จะคล้ายๆกับ YouTube เลย แต่ว่าจะโพสต์ลงก่อนใน YouTube นะครับผมก็ฝากช่องทางนี้ด้วยนะครับ แล้วก็กิจกรรมนะครับ ฉลองครบรอบ10,000 sub ของแอนนะครับที่กำลังจะถึงนี้เนาะก็สามารถกดสมัครได้เรื่อยๆเลยนะครับ ผมก็ตามนี้เลยนะครับ ก็สามารถกดสมัครในราคาขั้นต่ำก็ได้นะครับ ก็จะมีสุ่มแจกของรางวัลหนังสือการ์ตูน New Prince of Tennis 10 เล่มด้วยกันนะครับ ก็เป็นสาระเกี่ยวกับภาค World Cup ทั้งนั้นเลย ก็สามารถกดสมัครได้เลยนะครับ ก็ส่วนรายชื่ออะไรเงี้ยเดี๋ยวแอดจะมาสรุปให้ฟังอีกทีนะครับเดี๋ยวเรามาอ่านคอมเมนต์กันสักหน่อยนะครับ คอมเมนต์จากคลิปที่แล้วเนาะที่แอดได้ทำเกี่ยวกับ สรุปนะครับว่าวันฉายอนิเมะจะเป็นวันไหน แล้วก็จะเป็น spoil มังงะตอนที่ 78 ด้วยนะครับเดี๋ยวมารวบรัดกันเลยนะครับผมมาเริ่มกันที่คอมเมนต์แรกครับบอกว่าแอดครับในมังงะเรียวกะแข่งไปกี่แมตช์ครับ เฉพาะตอนที่ยังอยู่ทีมอเมริกา แต่ไม่นับตอนที่อยู่ทีมสเปนนะครับ อ๋อถ้าในมังงะนะครับไม่มีปรากฏออกมานะครับว่าเรียวกะลงแข่งใน แมตช์ไหนนะครับ เพราะว่าในทีมอเมริกาครับคือตอนแรกจำได้เลยครับว่ามันจะมีโปรแกรมอยู่โปรแกรมหนึ่งที่ทีมอเมริกานะครับก็ต้องเจอศึกกระชับมิตร เจอกับทีมสาธารณรัฐทูปนั่นเอง แต่ก็กลับกลายเป็นว่าตัวแทนทีมอเมริกาทั้งหมด ยกเว้นเรียวมานะครับถูกขังไว้ที่ห้องน้ำนั่นเองครับ ซึ่งตามรายชื่อปกติครับ ถ้าเขาไม่ โดนขังครับ ก็จะกลายเป็นว่าเรียวมะกับเรียวกะนะครับ จะลงเล่นคู่กันก็เจอกับทีมสาธารณรัฐทูปนั่นเองนะครับ ก็กลับกลายเป็นว่าเหตุการณ์นี้ไม่เกิดขึ้นซะอย่างนั้นนะครับ ก็ ในอเมริกานะครับเรียวกะไม่ได้ลงแข่งเลยครับ หรือไม่ก็ลงแหละ แต่ไม่มีข้อมูลปรากฏออกมานะครับผมก็ลงแค่ในศึกทีมสเปนนะครับ ที่เราจะเห็นชัดเจนนะครับ ระหว่างราฟปะทะกับเรียวกะนั่นเองนะครับผม ต่อมานะครับเป็นคอมเมนต์ที่บอกว่าสรุปคินทาโร่ลงเล่นคู่กับใครในศึกรอบคัดเลือก เพื่อเป็นตัวแทนเจอกับทีมสเปนในรอบชิงอ๋อ ก็คือว่าตอนนี้นะครับยังไม่มี confirm ในมังงะนะครับว่าคินทาโร่ลงเล่นหรือเปล่า เพราะว่าในมังงะล่าสุดที่ออกมาเมื่อ 2 วันก่อนครับ ก็คือแค่ศึกชิงคู่มือ2ครับคู่แรกนะครับก็จบลงไปเรียบร้อยละ แต่ว่ายังไม่มีคู่ถัดไปว่าริวจิลงเล่นคู่กับใคร ซึ่งในตามบทความก็คือบอกว่าริวจิน่าจะลงเล่นคู่กับคินทาโร่นะครับ แล้วก็เจอกับยูกิมุระคู่กับ ยานางินั่นเองนะครับ อันนี้ยังไม่มีปรากฏออกมานะครับว่าคินทาโร่ลงหรือเปล่านะครับ แต่ก็มีตามบทความนะครับที่เขาวิเคราะห์กันเนาะ ก็ต้องลุ้นในต่อไปครับ อีกทีก็เป็นเดือนหน้าเลยครับว่าสรุปมันจะเป็นแบบนั้นจริงไหม เพราะว่าในเดือนนี้นะครับที่มังงะออกมาก็ไม่มีการบอกมานะครับว่าเป็นยังไงเนาะ โอเคครับผมก็ต้องลุ้นกันต่อไปนะครับต่อมานะครับเป็นคอมเมนต์ที่3บอกว่าแอดครับรอบแข่งจัดอันดับเดี่ยวมือ2เรียวมาอาจแพ้ฟูจิและไม่ได้ลงรอบชิง แต่รอบชิงอาจจะเป็นแบบนี้อ๋อเสมอกันแล้วก็เรียวมาลงแข่งกับผู้เล่นสำรองอ๋อ แอดคิดว่านะครับจากความคิดส่วนตัวนะครับแอดคิดว่าเนื้อเรื่องที่พล็อตแบบนี้คงจะเป็นได้ยากครับเพราะว่าอาจารย์โคโนมิแกถ้าใครดูผลงานของอาจารย์แกจะวางพล็อตเรื่องแบบไม่ค่อยซ้ำกันสักเท่าไหร่นะครับอย่างเช่น เรียวมะย้ายไปแข่งกับทีมอเมริกาอย่างเงี้ยก็คือร่วมกับทีมอเมริกาเนาะซึ่งเราจะมองว่าอ๋อก็ทีมอเมริกาก็คือมีเรียวมะแล้วเรียวมะก็จะมาปะทะกับเบียวอินนั่นเองแต่ก็พลิกอีกแล้วกลายเป็นว่าเรียวมะย้ายกลับเข้าทีมญี่ปุ่นอีกครั้งแล้วก็เรียวกะอยู่ทีมสเปนซึ่งอันเนี้ยเราก็คาดเดาว่าเรียวมะอาจจะเจอกับเรียวกะก็เป็นได้ก็ตามเรื่องคือพล็อตมาแบบนี้เลยแต่ก็ไม่รู้ว่าอาจารย์แกจะพลิกอะไรหรือเปล่าเพราะว่าตอนนี้นะครับทีมสเปนนะครับตัวแทนทีมสเปนก็ไม่ชัดเจนนะว่าโอ้โหจะมีใครกันแน่เพราะว่าในตามมังงะล่าสุดนะครับก็ออกมาอีกแล้วตัวแทนทีมสเปนอีกคนอีกแล้วก็มันมีอะไรที่แบบปริศนาหมดเลยนะทีมสเปนเนาะก็ต้องดูตามเนื้อหาอีกทีนะครับว่าจะเป็นไงเนาะแต่แอดคิดว่าถ้าเป็นไปตามแบบเนี้ยแอดคิดว่าคงไม่มีทางเป็นไปได้หรอกอันนี้เป็นความคิดส่วนตัวเนาะแอดคิดว่าคงยากนะครับ โอเคครับผมก็ประมาณนี้นะครับ ต่อมานะครับเป็นคอมเมนต์สุดท้ายแล้วกันเนาะบอกว่าภาคที่จะถึงมีกี่ตอนครับอ๋อถ้าวัดจำนวนมังงะหรือยังไงอย่างเช่นเอามังงะก่อนละครับมังงะนะครับตอนนี้นะครับอยู่ตอนที่363 ตอนแล้วนะครับก็คือวัดตั้งแต่ตอนแรกนะครับคือตอนแรกในทีนี้คือไม่ใช่ว่าเป็นเอดิเซนย้ายไปที่ทีมอเมริกานะครับ ก็คือเริ่มต้นตั้งแต่ภาค U17 เลยเป็นมังงะภาค U17 ก็คือตั้งแต่ตอนที่1นะครับจนถึงณปัจจุบันนะครับคือ363แล้วนะครับก็ถ้าแบ่งไปตามมังงะจะประมาณนี้นะครับผมซึ่งถ้าเรา อยากถามว่าเอ้ยพี่แล้วอนิเมะที่จะออกมาตอนนี้คาดว่าจะจบกี่ตอนอันนี้เราก็คาดเดายากครับเพราะว่าเนื่องจากว่าถ้าเราเฉลี่ยแล้วถ้าใครอ่านมังงะนะครับควบคู่กับการดูอนิเมะอย่างเงี้ยแอดก็ดูแบบนี้แหละเฉลี่ยแล้วนะครับ3ตอนในมังงะนะครับก็จะ เท่ากับ1ตอนของอนิเมะนะครับคือ3ตอนเท่ากับ1ตอนของอนิเมะก็น่าจะประมาณนี้นะครับผมซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าอนิเมะจะมีการแปลงเนื้อหาหรือเปล่าหรือว่ามีการเสริมเนื้อหาที่ไม่ได้อยู่ในอนิเมะนั่นเองซึ่งมันก็มีอยู่แล้วล่ะเพราะว่าการ์ตูนเรื่องนี้นะครับมันก็จะมีในเนื้อเรื่องที่ไม่มีในมังงะเลยแอดคิดว่าน่าจะมีลักษณะที่ว่าอนิเมะอาจจะมีตอนที่ยืดยาวหน่อยนะครับแต่ว่าไม่ยืดยาวเท่ากับจำนวนตอนของมังงะแน่นอนนะครับถ้าแอดเดาๆนะครับก็ประมาณสัก 40-60 ตอนนะครับแอดคิดว่าน่าจะถึงนะครับเพราะว่าเนื้อเรื่องโอ้โหมันยาวจริงๆครับตั้งแต่เรียวมะย้ายมาอยู่ทีมอเมริกาหลังจากนั้นก็ย้ายทีมกลับมาทีมญี่ปุ่นแข่งขันโอ้โหตั้งแต่ทีมเยอรมันในศึกกระชับมิตรโอ้โหยาวจนถึงรอบแรกแล้วก็ยันจนถึงทีมสเปนโอ้โหแกแอดว่ามันน่าจะหลายตอนนะครับประมาณสัก50 up ละกันแอดเดาๆนะครับน่าจะ50 ตอน up นะครับเพราะว่ามันน่าจะยาวนานนะครับเพราะว่าในตอนนี้มังงะก็ยังไม่จบ แอดคิดว่าน่าจะ เนื้อหาของอนิเมะน่าจะประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็คาดเดาเล่นๆนะครับ ก็ไม่แน่ใจเนาะแต่ไม่เป็นไรครับ อย่างน้อยก็ได้ฉายอนิเมะละในเดือนหน้านะครับผมส่วนในไทยก็รอรุ้นอีกทีนะครับว่าจะออกมารูปแบบไหน แต่ยังไงแอดคิดว่ายังไงเราก็ต้องได้ดูอยู่ละ เพราะว่าโอ้โหมันไม่ใช่แบบในของฉบับของ base game เนี้ยที่เราไม่ได้ดู เพราะว่ามันเป็น VCD Box Set ที่ขายจำหน่ายในที่ญี่ปุ่นเท่านั้นนะครับ อันนี้ที่เป็นอนิเมะที่เป็นคิริฮาระแข่งกับเอจิเซ็นเรียวมาเงี้ยก็จะไม่มีเนาะอันนี้เป็น base game ครับผม แต่แอดคิดว่าเราน่าจะได้ดูอนิเมะอยู่แล้วล่ะ แต่ก็ช่องทางไหนก็ลุ้นกันอีกทีนะครับผม โอเคนะครับ ส่วนสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ